ថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូស្វឹងផឌូលអយឆាប់ជាតិមូចមូជាតិមូជាតិមូជាតិមូចមូជាតិមូជាតិមូជាតិមូថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូស្វឹងផឌូលអយឆាប់ជាតិមូចមូជាតិមូជាតិមូជាតិមូចមូជាតិមូជាតិមូជាតិមូមិនថាបនថាកាវាខាតមិនបានរឿងស្រាស្រណាស្រេណាមានកសរាតាំងអស់មិនថាតង្ការប៊ូតាំងលើងពទាកាសេនសំប្រាប់មានទេនអុយយស្រាមូអុយស្មងប្រភេទថាលួចថាលៀងម៉ែវយកំធ្វើយ៉ាងចង់បបាក់ប៉ាមឿតញ៉ាស្រទៅជីកមិនសោកេនយាយសពថ្ងៃថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូស្វឹងផឌូលយឆាប់ជាតិមូចមូជាតិមូជាតិមូជាតិមូចមូជាតិមូជាតិមូជាតិមូថ្ងៃនេះបងនឹងសុំស្រូស្វឹងផឌូលយឆាប់ជាតិមូ
มามาเปิดเลยดีกว่าเหี้ย มาเริ่มพูดได้พูดได้ไม่ต้องเงียบแล้วเปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์
จะขำตายเหี้ย
อืม
ทำขำกัน
พี่พี่มา
เออ
อืม
เอ้ย
เออ
มัน
โอ้ยเฉียบเสียว
ไม่อยู่
เห็นคนมันจะแปลกๆวะ
ทำไมมันแปลกๆวะ
อัลลอฮ์
อ่านรออ่านรอ
พี่มาร์คคิดเหมือนผมไหมแบบ
บิสมิลลาบิสมิ
เจ็ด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 
สวัสดีมารับบี้สวัสดีมาเอ้ย
ลลา
เชี่ยมันมันจะแปลกๆวะ
<chuckles> ทำไมยิ้มแปลก
เชี่ยมันจะ
เฮ้ยไม่เยอะพี่
ว่า
บิสมิลลา
มาร์คไม่เยอะพี่มาร์คคนดังอยู่แล้ว
คนดังมากเลยอะ
มันจะแปลกๆวะ
บิสมิลลาบิสมิลลาบิสมิลลา
มันจะแปลกๆวะ
ผมให้เลยบาทหนึ่งเล่นรอยัลไฮหน่อย
เอ้ยไม่คิดจะบอกเสียทุกคนเลยอ่ะเจทุกคนดังมากเลยนะ
ๆพี่มาร์ค BedWars พี่
รัดอย่างไง
เบาเสียงก่อนอ่าเดี๋ยวเบาเสียงก่อน
BedWars
เสียงมันปูดมาอ่ะ
เต่ากาก
ใครบูดไม่ตายอะบอกเลย
เอ้ย
เออ
เอ้ย โอเค แล้วไงต่อ
เออ
BedWars พี่
ไปด้วยนี่มา
เดี๋ยว
รถนี่มันรถนี่มัน
กับวง ยังมีชีวิตอยู่เหรอครับ
นั่น
ยังยังยังไม่ตาย
<chuckles>
แค่เจ็บ
ตายไปแล้วอันนี้ไอไอไออย่าไปเชื่อ
เอ ไอ
ยายสมัย
คือเอ ไอ
เฟก
ยายสมัยนี้มันโหดเลย
เฟกเฟก
มา
เฟก
เริ่มจาก วงล้อคนโหดอันหนึ่งเนี่ย ซึ่งเกมได้ที่ผมใส่เข้าไป
แล้วลิงก์ไหนที่จีน
BedWars
รถนี่มันรถนี่มัน
นี่อันนี้เลยโหดสุดละ
ฮะ
พี่มา พี่มา
ว่าไง
พี่มาแล้วลิงก์ตัวเด่นไหนมันขึ้นมาขึ้นจอได้ไหม
หึ
อ๋อเจอละ
โอ้ Discord โดนแบนก็นี่ไงกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอนี่ผมกดรับให้แล้วเนี่ย
ที่ไงกับเปลี่ยนทุกคนเป็นแอดมินไปหมดเลย
ไหนวะ ไหนวะ เออช่างมันเถอะอยู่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 ตรงอยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะกดก็กดเข้ามาไว้นี่ต้องเจเดวิดวอลได้เลยขอขอหมุนวงล้อเป็นเป็นพิธีสักหน่อยเถอะเฮีย
พี่มาร์ชครับเบสบอลครับ <chuckles> มันเป็นวิธีไง
เฮ้ยกูจำได้เฮียกูต้องทำสิ่งนี้แล้วพวกมึง
นี่ ต้องแปะลิงก์ Discord แบบ
กูสามารถเปลี่ยนเกมมาได้นะเว้ย
โอ้
เออผมก็เปลี่ยนได้เหมือนกันผมมีตังค์พอ
นี่ ต้องประมาณนี้
<laughs>
เออ
วัน ไอ้ อันนี้คือการกลับมาของพี่เอ็มนะครับ
ว่า
กับ
ทำไมคนดูมันเยอะแปลก
ไอจำนั้นได้ปะไอที่คีโนเนตอะ
ๆวะพี่มาร์ช
อ๋อ
มาดา มาดา
ครึ่งหนึ่งคนดูอยู่คือคนในกาโทยอะ
มามาดา
ธรรมดา
เชี่ยน่ากลัวว่ะ เชี่ย
แต่ที่ที่คอยกูไปด้วย
เยอะ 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 มันคือเดี๋ยว
เออ มันน่าแปลกๆมันดูเมื่อก่อนเราไม่เคยมีเยอะขนาดนี้ไง ช่างแม่งไม่สนอยู่ดีเลยแป๊บนึง
อ่ะช่างมันเถอะเหี้ยแม่งแล้วกลับ
ทำไมคนดูสิบหกคนเลยวะ
มันเหมือนผมจำได้ว่ามีสักไลฟ์หนึ่งนี้มันเกิน
กลับกลับกลับมา
ยี่สิบ อะพี่
เออนานแล้วไอ้อันนั้นเล่นคอนโดไอ้เหี้ย
ฮะ
เอาช่างมันเนี่ยมาใช้ได้แบบ
อา ผม ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้ามาก็เพราะ
ต่างกว่าเดิมเนี่ย
ดู ดูสิ่งที่พี่เขียนไปสิพี่ ไหนอะ
สวัสดีนายเอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรด้วยนายมา
ใช่
อุ้ย
หนวดหนวดหายไป
สวัสดีครับ
เพิ่งโกนหนวดไปหน้าเต็มเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ พี่มาร์ช เมื่อกี้พี่ทำอะไร เมื่อกี้พี่ทำหน้าอะไรอะ
จับจับหนวดตัวเองเนี่ยไม่มีหนวดเลยอะ
แต่มาไม่เขิน
<chuckles>
<laughs> ยิ้มไม่อยู่เลย
เขียนเนี่ย มันเปิดกล้องมานานเนี่ยกล้องก็กล้องก็หายหูฟังก็เปลี่ยนเลย
อืม พี่พี่มาร์ชครับ
เออ
ผมผมรู้แล้ว
ว่าไงว่าไง
เหตุผลที่คนดูเขาเข้ามา ก็ดูสิ่งที่พี่เขียนไว้ใน ในบนล้อดิพี่
เอาหน้าตัวเองไปให้เต็มหน้าจอ
ดูดูสิ่ง ไม่ พี่ พี่มาร์ช
นี่
มาพอโชว์
นี่อ่ะ
ผม ผมรู้แล้วว่าวิธีการเรียกคนดูง่าย
นี่
ๆ พี่
อย่างนั้นแหละ
เขียน เขียนในบนล้อ สิ่งที่พี่เขียนไว้ในบนล้ออะพี่
นี่อย่างเงี้ย มันต้องดูแล้วดูหน้าดูหน้ากูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ใช่อย่างนี้ เอออันนี้แหละไอ้
<laughs> ดูหน้ากูเนี่ยแหละ
ไอ้อยู่ตรงกลางนี่
นี่
<chuckles>
นี่โหดเลย
<giggles>
อืม
เนี่ย
เออ
โอ้โฮ
ไลฟ์แบบใหม่
นี่
ไม่เห็นจะกด
ไงมาไลฟ์แบบใหม่ไม่มีใครดู
เล่นเกมมาสี่ปีแล้วเมื่อไหร่จะเล่นเกม มันทุกทุกอย่างมันเล่นไปควบคู่กันได้อะ เพราะฉะนั้น
ขอบคุณนะ
มันไม่ต่างกันหรอกมันไม่ต่างกันหรอกเล่นพร้อมกันได้ มือหนึ่งทำอีกอย่างอีกมือหนึ่งทำอีกอย่าง
BedWars กับ Rogue Demon พี่
เอ้ย
อ่ะอ่ะ
มีอยู่สอง อย่าง
บอสเจชั่น
เพราะฉะนั้นส่งชื่อมาผมเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็น Yes no okay
เอ่อ พี่ดำ
Yes no okay thank you
กรอบความหวังอยู่พี่
โอ้ไม่ได้ส่งแบบนี้มานานแล้วไม่ได้พิมพ์กับยูทูบเบอร์มานานแล้ว
เออว่าถึงยูทูบเบอร์มานานละ
ไม่ได้ขอแบบมานานแล้วด้วย
มา
ปีศาจหลอก ปีศาจหลอกลวงเลย
เนี่ยไลฟ์ที่เขา ผมกด ข เข้าไลฟ์พี่มา
นี่ ขอให้มันเป็นชื่อจริงนี่นะก็หมอขอให้มันเป็นจริงนะ
เบส
ชีวิตในสมัยอยุธยาบอกพอเลย
สงสาร
พอพอเลยพอเลยพอเลย
รถจัดหนีเลย
พอพอพอเลยชีวิตในอยุธยาอะ
โอ้ไม่ขึ้นนะแย่ว่ะ ไม่ขึ้นเลยมา
เอ้ยไม่มันขึ้นมันขึ้นนะมันขึ้นนะ เอ้ยลืมเปิดเพลงเลย
Rogue Demon แล้วก็ BedWars เบส
เกถึงมันจะเป็นเกมเดียวกันแต่มันคนละชื่อใส่ด้วยกันได้อะ
นี่นี่นี่
กูชอบจริงๆอ่ะไอ้กูจำได้เขาก่อนก็ขอแบบเนี้ยเบสบอลแต่เบสบอลเบี้ยวอ่ะ แบบ <laughs> บอลไปอยู่นู่นบอลไปอยู่นี่อะ
สวัสดีโจอ้วน
ใส่ไปเลยพี่มัด
ผมผมว่า
ผมจะขอ
ว่าผมว่าอีกสักพักอะพี่ MARCH อาจจะเปลี่ยนแบบจากแบบ
รับ
BedWars กันจู่ๆเอาตัดคำว่าเบสออกแล้วกลายเป็น War Selection แทนอะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ขอแบบคนเล่นได้เยอะนะ
ปัณณวัฒน์
ตัว
อ่ะพี่มาร์ช
คูณ
สวัสดี
อ่ะพี่ MARCH BedWars ยิ่งยิ่งเปิด Google ไม่ได้นานด้วยเดี๋ยวปีศาจร้ายเข้าสิงคอมอีกพี่
มาหมดอะไรอะ
อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้อง
เออ
ขอ
สวัส
นี้
สวัสดีครับปัณณวัฒน์สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จัก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มัดถ้าถ้าโดนบาทหนึ่งแล้วไม่ขึ้นวะแม่งหลอกลวงว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย รู้ไหมมันไม่มีตัวไหนขึ้นจอ
ไอ้เหี้ยหลอกลวงว่ะ
ยังไม่ได้
โอ้ย
ยังยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้อุตส่าห์โดนไปบาทหนึ่งผมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะต้อง
<chuckles>
เดี๋ยวต้องต้อง
มันมันขึ้นนะพี่มันขึ้นตรงหลอดอะ
ขึ้นขึ้นหลอด
ขึ้นหลอดไง
หลอดหลอดขึ้นใช่ไหม
หลอดขึ้น
เออ
แต่จอไม่ขึ้น
เออ
เดี๋ยวนะผมเห็นอะไรบางอย่างในหน้าจอตัวเองอะผมขอปิดแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวปีศาจร้ายอะ
เชี่ยไม่มีปีศาจร้ายอยู่
อะไร
<chuckles>
เชี่ยไม่
พี่ปีศาจ
ไม่มีปีศาจร้ายอยู่หน้าจอผมเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่รู้คนผมผมเห็นหลังบ้าน
ได้พี่
เห็นหลังบ้าน
แป๊บนึง
เอาไงต่อเดี๋ยวเอาหมุนเลยไหม
ไอ้เหี้ย อืม
เฮ้ยแม่งก็เยอะเกินไปไว้อะปรับปรับให้
ผมจะ
ไม่เขาว่าปิดไลฟ์ฮะไม่เขาว่าปิด
แม่ง
เอาเอา
ไลฟ์ไปด้วยอะ
เออเอาเขาปิดไลท์อะแล้วก็ปิดไปเลย
เออ ปิดไปเลยอะ
อ่า
พี่มาผมพี่มาใส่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 นี่เข้าไป ใส่ซุปใส่โลกี้เข้าไปอย่างหนึ่ง
ได้เลย
<chuckles>
โลกี้ใส่ไปอย่างหนึ่ง
พี่ใส่ใส่ใส่ไปแล้วพี่
สากโกงไม่อีกอันหนึ่งใส่ใส่ไปหนึ่งผมโดนโดนไปบาทหนึ่งแล้วอะเอาไปอันหนึ่งไปสากโกงอะ
อืม ฮะมันปรับมันปรับความเร็วได้ใช่ไหม
พี่
ใช่ใช่ หกสิบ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 วิ สุดเลยสุดเลยเออนั่นแหละ
นี่เอาวันไหนได้ไหนเรื่องนั้นแหละเหี้ยปิดไล่ปิดไล่แม่งเลย
เออ
อิมูจิ
ไม่ใช่ปิดละ
อิมูจิขี้
<chuckles> ตัดตัด
ปิดหนีแม่งเลย
จากมาส
ตัดตัดความหวังของคนดูทิ้งไปเลยเว้ยตัดทิ้งไปเลย
ช่างมันเนี่ย ไม่รู้เว้ย
กดเลยเว้ย
เอาหมุนเลยแล้วกันนี่เสียเวลาอ่ะ
แต่อะไร พี่มาจะเพิ่งพูดเว้ยเราต้องดูจากแชทของพี่มา ทำไมมันนานแปลกๆวะ
หกสิบวิอ่ะ
หนึ่งนาทีกว่า ปิดไล่ปั๊บปิด
หนึ่งนาทีเป๊ะ
ปิดไล่ปั๊บปิดเลย
ปิดเลยเปิดเปิดเปิดโรบอกต่อ
<chuckles> <chuckles>
เฮ้ย มีหยุดหรอก
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับแล้วครับไม้หายคิดถึงแล้วก็ไปแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ๆๆๆๆ
<laughs>
ๆ ๆ เฮ้ย ๆ
ปิดไลฟ์ครับปิดไลฟ์
เออมันไหลยาวเลยมันไหลยาวไม่หยุดเลย
ไม่เห็นวงล้อ
พี่มัน มันเล่นกับจิตใจพี่ มันเล่นกับจิตใจ
เออเอาลงนั้นเอาสีฟ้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 า
เดี๋ยว แอะ
เนี่ย
นี่อันใหญ่โตเลย
เฟมบอย ไม่ได้เป็นบอยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกนิดเออเออ
เฮ้ย
เออ
เออ
เออนั่นแหละ
เออมันอยู่ได้แล้วขยับเหยเฮียแรงมันแค่นี้
เออนั่นแหละ <chuckles>
มันอยู่ดิ มันยังไหลไม่ต่อเออ
อ้า
ตอนหลวมมันเอามา
BedWars
ไข่ให้มันแน่นๆหน่อยมันหลวมเนี่ยมันมันช้าแบบนี้
เออ
<chuckles>
หันได้มันเดี๋ยวนี้จะหมุนเร็ว
นี่มันต้องใช้อีกแอปแบบหน่วยอะ
ๆเซมซีเซมซีมาเซมซี
เออ ซี เอ็ม ซี เออ ซี เอ็ม ซี โหด
โอ้โฮ พี่ March ยัง ยังจะมีอีกเหรอพี่
พี่มาร์ค
ว่าไง
ทำไมโดเนทไม่ขึ้นจอ
ลืมปรับ
พี่ March
ลืมปรับไม่เปิดโดน
ลึ
ลืมปรับ
โดนไปแล้วปรับไม่ขึ้นเศร้า
ดู
ลืมปรับ
พี่ March ดูดู
หืม
ดูตรงนี้ดิพี่ หลอดพี่อะ ว่าเขาโดนเท่าไร
หืม
ดูหลอดตัวนี้เท่าไหร่
หลอด
รอโดเท่านั้นแหละ
หลอด
ไม่เราไม่ให้ตังค์ตอนไหนไว้เนี่ย
ได้ตังค์ปลายเดือนเนี่ย
โดตอนไหน
เอ้ยอีกแป๊บเดียวอีกเก้าวันเอง
สมมตินะ แม่งโดเนทมา อ่าสิบบาท ผมจะได้ เจ็ดบาท ส่วนอีกสามสิบบาทมันจะสาบสูญเนี่ย ไม่รู้หายไปไหนด้วยอะ
แล้วผมโดนเลยบัตรนี่ไง
โดเนทบาทหนึ่งแม่งจะได้สี่สิบสตางค์เนี่ย
แต่ไหนยูทูบต้องกินต้องใช้นะ
เอาพอเถอะเอาไป
BedWars
เดี๋ยวนะผมเปิดเดี๋ยวนะผมเปิดไปเป็นพิธีไม่ใช่เหรอ
เป็นวะ
ปิด
ฮะ
นะ
ปิดปิดเลยแล้วกันเนี่ย
<laughs> เล่น เล่นกับจิตใจคนดูไงพี่ ระดับพี่แล้วต้องเล่นกับจิตใจคนดู
ไปเลย เอ้ยไม่เดี๋ยวมันต้องปิดจากในนี้
บ๊ายบาย